สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ่านเข้าเส้นกันเหมือนเคยนะคะ วันนี้หยิบเล่มนี้มาฝากค่ะ The Fiat Standard นะคะ เขียนโดยเซฟิดีน แอมมัสค่ะ เรียบเรียงโดยพิริยะสัมพันธารักษ์พิรพัฒน์หานคงแก้ว จิงโจ้ไรชิฟ และสมนึกไรชิฟนะคะ เล่มนี้จากสำนักพิมพ์ ซีเอ็ด ค่ะ เล่มนี้ค่ะเป็นผลงานเล่มที่สองของศาสตราจารย์ดอกเตอร์เซฟิดีน แอมมัสนะคะ นักเศรษฐศาสตร์ผู้ที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกค่ะ โดยดอกเตอร์แอมมัสเนี่ยนะคะได้ทำการวิเคราะห์ระบบเงินของรัฐบาลในมุมมองที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นค่ะ ด้วยการชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของศักยภาพในการแลกเปลี่ยนเชิงระยะทางของเงินเฟียตที่ทำให้มันสามารถเอาชนะและเข้ามาแทนที่ทองคำในฐานะระบบเงินของโลกได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเล่มนี้ดอกเตอร์แอมมัสเขาพูดถึงอะไรบ้างค่ะ ข้อแรกนะคะ เขาพูดถึงกลไกการทำงานของระบบเงินเฟียตค่ะ โดยนำไปเปรียบเทียบกับการทำงานของบิตคอยน์ว่าเงินเฟียตเนี่ยเป็นสกุลเงินดิจิทัลสกุลหนึ่งนะคะ แล้วก็นำมาวิเคราะห์จุดเด่นจุดด้อยของเงินเฟียตค่ะ ข้อที่สอง โครงสร้างพื้นฐานระบบเครือข่ายและเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังระบบมาตรฐานเฟียต โดยหลักการพื้นฐานทางการออกแบบระบบเงินเฟียตก็คือการปฏิบัติต่อคำมั่นสัญญาในการจ่ายเงินในอนาคต ราวกับว่ามันคือเงินในปัจจุบันค่ะ ข้อที่สาม กระบวนการสร้างโทเค็นพื้นฐานของระบบเครือข่ายเงินเฟียต เนื่องจากเงินเฟียตเนี่ยคือหนี้สินหรือเครดิต การสร้างหนี้บนสกุลเงินเฟียตจึงส่งผลให้เกิดการสร้างเงินขึ้นมาใหม่ค่ะ ข้อที่สี่ การวิเคราะห์ยอดบัญชีในระบบเครือข่ายเฟียต โดยศึกษาว่าผู้ใช้งานจำนวนมากน้อยเท่าใดที่มียอดบัญชีติดลบ ซึ่งเป็นคุณลักษณะจำเพาะของระบบเครือข่ายเฟียตนะคะ ข้อที่ห้า ประโยชน์ของระบบเฟียตสามประการก็คือการที่มันไปเอื้อให้รัฐบาลสามารถผลิตเงินใช้เองได้อย่างง่ายดาย รวมทั้งเอื้อให้ธนาคารเนี่ยตักตวงผลประโยชน์จากความเหลื่อมล้ำทางอายุสัญญา การใช้ระบบธนาคารสำรองเงินสดบางส่วนได้โดยไม่มีความเสี่ยง และสุดท้ายก็คือการมีศักยภาพในการแลกเปลี่ยนเชิงระยะทางค่ะ ข้อที่หก เราจะได้รู้ว่าบิตคอยน์เนี่ยจะผงาดขึ้นมาได้อย่างไรในโลกแห่งเฟียตและจะเกิดอะไรขึ้นหากระบบมาตรฐานทางการเงินทั้งสองระบบนี้จะถูกใช้งานควบคู่กันไปค่ะ นี่เป็นแค่ตัวอย่างนะคะที่จะทำให้เราเห็นภาพกว้างๆของเนื้อหาในเล่มนี้ค่ะ โดยผู้เขียนเนี่ยเขายังบอกอีกนะคะว่าแม้เล่มนี้จะใช้ชื่อว่าเงินเฟียตแต่มันก็ยังเกี่ยวข้องกับบิตคอยน์อยู่ดีละค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะจะทำให้เรามองโลกรอบๆตัวเนี่ยเปลี่ยนไปจากเดิมค่ะ แล้วก็จะมองเห็นความเป็นจริงต่างๆอย่างปฏิเสธไม่ได้นะคะ แม้เนื้อหาในบางบทเนี่ยอาจทำให้เรารู้สึกโกรธไม่พอใจอยู่บ้าง แต่ถ้าเราเปิดใจกว้างเนี่ยเราก็จะรู้ว่าความโกรธนั้นเนี่ยมันเกิดจากสิ่งใดกันแน่ค่ะ แต่ในความขุ่นเคืองนะคะ บทสุดท้ายของเล่มค่ะ ก็อาจช่วยให้เราเนี่ยสบายใจแล้วก็ยิ้มกว้างขึ้นมาได้บ้างนะคะ เพราะผู้เขียนเนี่ยเขาได้นำเสนอทางออกให้กับโลกที่มันกลับตาลปัตรแล้วก็ดูไร้ความหวังค่ะ จากการที่ดอกเตอร์แอมมัสเนี่ยนะคะได้ชี้ให้เห็นว่าบิตคอยน์จะสามารถแก้ไขความผิดเพี้ยนต่างๆได้ยังไง ซึ่งจะช่วยให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าเพราะเหตุใดบิตคอยน์จึงมีความสำคัญในอนาคตค่ะ ใครที่เป็นแฟนบิตคอยน์นะคะ หรือกำลังรอลุ้นค่ะว่าบิตคอยน์เนี่ยจะมีอนาคตอย่างไรต่อไปค่ะ เล่มนี้ตอบโจทย์ที่กำลังสงสัยได้แน่นอนค่ะ วันนี้หมดเวลาของอ่านเข้าเส้นแล้วต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ